บ่มีผักหลาย ตำซั่วมาม่า สวัสดีค่ะ พี่น้องมาจ้ามื้อนี้สาวในสิพามากินตำมาม่าใส่กุ้งสะดุ้งด้วยจ้าพี่น้องหรือว่าตำซั่วมาม่านั่นเองเด้อจ้าผักเราก็มีผักกระเจี๊ยบแล้วก็ผักน้อยนึงเด้อจ้าพี่น้องผักสลัดมามากินนำกันเด้อ มื้อนี้กินผู้เดียวแหม กินผู้เดียวแหละ บ่มีผักหลาย อืม ตำซั่วมาม่า อืม เสียงเด็กน้อยมาแต่ไสปะ มีเสียงเด็กน้อยเนาะ อืม มาม่าจักห่อบ่จัก น่าจะสอง อืม อืม เจ็บเหงือก อืม มันดกอยู่เด้ล่ะ เอาลูกดกอยู่
You can see.
ด้วยเจ็บเหงือก มันแสบมันเหงือก แสบเหงือกพี่น้องเอ้ย อืม อืม กินมาม่า อืม ผักเน่า มีผักอื่น อืม อยู่คนเดียวอ่ะ อืม เจ็บเหงือก อืม อืม ชอบบวง สาวในเจ็บเหงือกพี่น้อง อืม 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 ขออนุญาตกินน้ำก็ เอาพี่น้อง ซดน้ำปลาร้าสักหน่อยก่อนขนาดเจ็บเหงือกนั่นน่ะ อืม เอาพี่น้องตามไปได้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจสาวในเด้อจ้าพี่น้องหมดละเหลือแต่เครื่องเทศเอากล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ